คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตามประวัติแล้วปู่เพิ่นบอกว่าตัวเลขมงคลของเพิ่นก็เข้ามาตลอดครับพี่น้อง FC แต่ว่างวดนี้สิเป็นจังไดเฮาก็ ไป คุยไป ถามปู่เพิ่นเบิ่งเนาะครับพี่น้อง FC ว่าปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝาก พี่น้อง FC สำหรับงวดนี้ครับไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกราบ คารวะปู่เพิ่นนำกันครับ
เมื่อประการ บ้านเลขที่พอดีตัวหา
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ปู่ไล่เนาะครับ
ครับ
เมื่อนี้ก็แวะมากับคารวะปู่
ครับ
ก็ได้ข่าวว่าปู่มีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง FC บ่ฮู้ว่างวดนี้ปู่ได้หรือยังครับผม
เขาสั้นไฮโล ไฮโลนี่มีแต่นายนาอยู่หัน ไม่ใช่บักนายนาประมาณ10 กว่าคน เอากูสิลงยังไงวะ ลงเลยไฮโลมันมีลูก สิเว้าขึ้นมาเองดอก บักสันวะเอา
ครับ
ก็มีเงิน80 บาทลงปุ๊บไป มันสิเว้าหยังก็เว้ามาตัวบัดเปิดขึ้นมันมีลูกไฮโล แต่ว่าเจ้า เอาเต็งหา80 บาท
เต็งหา 80
เปิดขึ้นมามันว่าถึกแล้วเอาถึกจังไหนมันคือบ่มีลูกไฮโล ถึกแล้วเจ้าถึกแล้ว เอาไฮโลแม่มันบ่มีลูกก็ว่าก็ใครอยู่ว่าเฮาถึก ได้ดีใจ ก็เลยมาตีว่า ถึกแล้วเอาเงินไปเฮาบัดนี้ อันหานั่น80 บาทมันจะได้160เป็นบ่
ครับ
มันบ่ได้บัดมันได้แค่มันให้แค่20 บาท ก็เลยตี520จบเท่านั้น มันให้นั่นเองแต่ว่าเงินเขา80
520เจ้าว่า
บาทเนี่ย80 บาทเขียนไว้นะ มันว่าถือแล้วแต่ว่า ถือแล้วเปิดมามันไม่ลูกไฮโลอยู่หัน
มันสิมี80เนาะคุณพ่อเนาะ
80 520เท่านั้นละ นั่นล่ะ มันแปลกๆครึ่งวันแล้วก็เปิดขึ้นมามีใครสองหน่วย
80
มันออก30น่ะ ก็เลยก็20เลยนั่นน่ะเอ็นพี่ยิ่งสองคนมามัน ออกมาก็30มัน มันนี่มันก็ไม่ได้มือสุดท้ายเด้ก็เขาคือเก้ามือนั่นก็ได้ นี่เราได้520ก็80จบ
520กับ80 พ่อนี่มันบอกคุณพ่อ
ครับ เท่านี้ล่ะ
คันมันเป็นสิเป็นจังซี่ว่าเพื่อน
คันแต่เก่ามันก็ มันรุ่นวันศีลมือหนึ่ง
ที่นิมิตที่ฝันเนี่ยบอกครับ
ที่ฝันนี่แหละมันแปลกว่าลูกไฮโลว่ามีเปิดขืนมันโลขึ้นมาเองบักไฮโลน่ะงวดก่อนมันเปิดขืน ใครสองไว้มันว่ายังไงล่ะ ใคร200ก็20ตัวเอา20เจ้าเลยมันจะใส่ ใคร200ก็20มันออก30นั่นเลยก็มาได้งวดเมื่อสุดท้ายก็เขา
งวดก่อนมันงวดก่อนไปพูดครับงวดมันออก30
งวด มันออก 30 นั่น 80
ครับ
57
30 30กับ08
อืม อันนี้
20 20ก็80 520ก็80เดี๋ยวนี้จบ
ปูฝันเมื่อใดปูนี่ครับ
ฝัน รุ่นวันศีลมือหนึ่ง
รุ่นวันพระ
นั่นนี่ เราไม่น้ำสวมน้ำมาขึ้น
ครับครับรุ่นวันพระเมื่อหนึ่ง
วันศีลมาได้เลยวันศีลมาได้รุ่นวันศีล
อืม
มันก็เฮาก็ตามคำบอกเฮา มันอรหันต์แต่ว่ามันหังเข่าโยงสินะว่ามัน
ครับ แต่ว่าเฮาก็ได้แนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
แนวทางแบบเก่าๆ
ครับ แนวทางแบบ
มันก็ซันโลมีใครสองหน่วยเปิดออกมา20ถึกแล้วมันว่า เจ้าถึกแล้ว <coughs> เอ้าถึกจังไดไฮโลยังก็ไม่รู้นี่ละ20งวด50ต่องวดเลย
50นี่ต้องงวดแล้วติ
50ต่องวดเลย นายกฟันหัว บักจอยจัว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 ป้าที่ฟันครับแต่หลานกู เอา ว่าบักจอยตายมาตายบ้านี่มันยางมาเปิดไฟคว่ำมาบักเล็กขากูว่างั้น ตัวแล้วยืนอยู่เอาจังไหนก็มันก็บ่กล้าขากูหรอกเพราะว่าหลานมัน เอ้ยมาอย่างมันประกาศ จะรุ่นนายกไปจ้างมือปืนมายิง โอ้ย50เลขคน มือรุ่นมาก็จะว่า50ครับกัน ลูกจินดีมาจิคาบัด มีดฟัน กันมันเกียงลงมาในน้ำมันตันดีว่า
ครับ
ผมก็ลงไปฟันจั่วเลยกันแรกฟันหัว จั่วจั่วฟันแขนขาดฟันเอวขาดมันลุงน้องแกมาสามตู้ยันดีผมสู้ได้เบิด ฟันอย่างเดียวเพราะว่าได้ขาตู้ยันดีได้
อืม ครับ
ตู้ยันดีอายุ70พอดีนี่แต่มันได้ทั้งหมดทั้งล่าง
มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างครับ
70พอดีตู้ยันดี
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ฟันมุนอีเลยเลย
เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่แล้ว ครับผมที่ผ่านมาครับ
ฟันจนว่าโอ้จะได้กูได้ขากูขาแม่งตายเบิดไม่วางที่
ครับ
ลูกน้องเรามาบอลบักขี้ลายนี่บักเหี้ยมขนาด อันสู่ลูกน้องกันเก่งว่าท่าน
ครับ
มามึงมาใส่เอาเลยน่ะ ตู้ยินดีตายแล้วแนะนำ
แต่ว่างวดนี้คุณพ่อฝันว่าเขาเขย่าไฮโลโยนบอกคุณพ่อที่ไป
วันนี้ฝันแบบนี้แหละ ฝัน เขา ใคร ก็ยาวไฮโลนี่เน่างูไฮโลทำนี่ไหม
โอ้ครับผม
ทับไว้นี่ ลูกไฮโลมีมันสิบอกมากเลยเอ้า ลูกไฮโลพอมียังไงลงเลยขอจะบอกดอกเก้าเถือขอจะบอก แล้วเอาเต็งหา80 บาท
ครับ
เปิดขึ้นมาปุ๊บบ่มีลูกไฮโลมันบอกขึ้นมาเอง บอกไงถึกแล้วถึกแล้ว เอาถือเอามากันว่าถือ มันบอกอันนี้บ่มีเปลี่ยนเป่าได้นี่ลูกไฮโล
โอ้บ่มีลูกไฮโลวันไหน
บ่มีลูกแต่ว่ามันบอกมาเจ้าถึกแล้ว มันเลยจ่ายมาแค่20
ครับ
บาท
โอ้คุณพ่อบอกว่าเต็งหา
เต็งหามันว่ามันถึกแล้วมันว่าบักไฮโล
ครับ อ้าวแสดงว่า หานี่มันมาอันดับหนึ่งตัวนี้
บัดนี้ก็เลยว่า จ่ายเศร้าบาทนี่
อืม
มันบ่แม่นหรอกมันจ่ายเศร้าบาทเงิน80 บาทธรรมดามันต้อง160มาทั้งทุนทั้งห้อน
โอ้ 160นำเด้อ
160ทั้งทุนทั้งห้อนมันบ่จ่ายบัดมันให้เช่าบาทก็เลยสิ520
แต่ว่าร่องก็สิมี
ธรรมดามัน160
ตัวร่องนี่160นำแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นละนั่นละเท่านั้นละธรรมดาเขาได้สำนั้นเด้เต็งหามันเปิดขึ้นมาเด้สึกแล้วเจ้าแต่ว่ามาให้เขาแค่เศร้าบาทกับศูนย์แล้วคน
ครับ ครับ
โอ้เปียก
แต่ว่า คันมันตัวเลขนี่แนวทางนี่ตัวร่องก็สิแม่น160เนาะคุณพ่อเนาะ
กับ80ล่ะ
กับ80แต่ว่าตัวเต็งนี่
520
520เพราะว่าตัวมันถือมันบ่ครับ
มันถือได้มันว่ามันถือได้ผู้มันสั่นมันว่าถือแล้วเจ้าหาเปิดขึ้นมันว่าหามันเอาไหนมาเว้ามันไม่ลูกจักลูก มันเว้าออกจากปากใจเองผู้สั่นน่ะแต่ว่าทุ่มแน่นาอ้อมรถควนทุ่มแน่นา
ครับ ครับ
อ้อมเพราะว่า
เต็มอยู่ติ
เป็น10 กว่าพุ่น
ครับ
ก็เลยว่าอ๋อคือว่ากูบ่มีลูกมันโลกมาได้จังได จ่ายเศร้าบาทศูนย์หลายได้บัดนี้ เดี๋ยวก็จ่ายเศร้าบาทให้ซ้ำนี่ละแกว่าบักไฮโลน
ครับ
ใจเศร้าบาท
จ่ายแค่เศร้าบาทก็เลยว่า20 5ก็ถือแล้วมาก็เลยตี
ครับ
520จบ
520
นั่นละก็นั่นละ คำฝันน่ะมันเป็นสั้น
ถ้าฝันจังเป็นจังสี่เนาะถ้าเฮาสิตัดออกมานี่เป็น52ก็ได้เด้เนาะคุณพ่อเนาะ
ได้520นั่นละ
52แล้วก็50 50เนี่ยมันออกไปแล้วก็ลงไปนำเพื่อน50แล้วก็52 20 25
220เด้ครับ 20เอาอยู่บ่เนี่ย
เอาก็เอาตัว
20
520ไหม
20แล้วก็ 25
520เนาะ 520 20
20 25นี่แล้ว
แล้วยี่เขามาบอก
ครับ
220ล่ะถือทั้งสามโตนอนอยู่นั่น
ครับ
เขา ตัดข้อลูกน้องเขาตายวัดเจ้ามีกบแต่ข้าหู้ตัวนี้แม่นี่หลี บอกพ่อเอามาให้ มันขี่มาอวดอวดดาวเต็มบ้านมาคืบดาวนะ เอาขอซื้อนะมันสั่น ซื้อหยังซื้อกบตายข้าหู้ โอ้ยบ่ขายดอกมุ่นพ่อมุ่นแม่บ่ขายก็จะซื้อ เดไม้มันใบไม้ 220ออกมากับสามโตหลังมัน
ครับ โอ้
220หลังมันนอนอยู่หน้าทง สู้เจ้าของหน้ามันซื้อเรากับบัน น้ำปลาไปสู้กินโอ้ก็บ่เสียเจ้าออกมาสามโตแล้วนั่น
คือเป็นคนมีเส้นเนาะครับ
แล้วก็อยู่วัดนี่ก็541ไปตัดอ้อยมันก็541คุ้ยไปหัวบอกเนี่ยออกมาแมน้ป่งเลย541
โอ ย ครับ งวดก่อนได้เทั้งบนเทั้งล่างเนาะ
อยู่นี่ก็มาบอกเลยมาอยู่ที่หลังนี่
07 05
540นี่
อยู่เฮียนหลังนี่อยู่บ้านหลังนี่ติ
ไม่ พศ 50
ครับ ขอปากกาแดงจังหน่อยนะคุณสมหวัง
มันเป็นคือจังไงล่ะ กันว่าเฮาคุยเฮาโกเรื่องจริงนะ
ครับครับครับมันก็เป็นความฝัน
มันคุยไปบ่ได้บ่ฝันเฮาก็บ่ไปบ่ได้
ครับมันก็มีแนวทางเนาะพ่อเนาะ
541นี่ ออกมากับป้งเนี่ย
อืม
กับ นั่นน่ะ370กับป้งเนี่ย252กับป้งเนี่ยจำได้ปะนั่นเนี่ย
ครับครับ
252ออกมากับทั้งสามโตออกมา แล้วก็มา540นี่แหละแล้วก็ ยังไม่เอาอยู่หันน่ะ
ไอ้ ปูถ้าเลขสองตัวนี่52 50นี่ปูมักตัวไหนครับ
ก็ว่าคือว่าหันก็ว่าสิซื้อ20นั่นแหละ
20เลยบ่ครับตัวเน้นเลยเนาะครับ
20 20แล้ว2002ล่ะ เพราะว่ามันแบบ ในคำฝันเป็นอย่างนั้น เฮาก็บ่ได้ว่าเก่งว่านั่นดอกมันฝันมากก็เว้าไปตามคำฝัน
ครับ
เพื่อยัง กันละ แม่ตัวเลขมาให้เด้อตัวไหน อันกูที่ไปซื้อน้ำเขาไม่หาซื้อหนึ่งจะเดินน้องออกมากับ541เลยอยู่วัด
อืม
จำศีล
อันนี้นี่ เต็งไฮโล
ในโลกมันไม่ลูกเขาเอาขึ้นมาเอง
ไฮโลบ่มีลูก ปูเต็งเท่าไหร่ก็ครับผม
เต็ง80 บาท
ปูเต็ง 80 บาท
มันจ่ายแค่20 บาทเท่าไรศูนย์
อ๋อ
มันให้แค่20 บาทก็ได้ตีว่า520
ปูได้ตีเป็น520
มันหามันถึงแล้วนะ
ครับเพราะหารมีแล้วเนาะ
หามันว่าถือเอาเนี่ยมันว่า
ถึงแล้วจี
ถือแล้วแต่ว่าจ่ายแค่20 บาทก็ศูนย์ต้องเงิน80 บาท
ครับครับ
นั่นแหละความฝันเป็น
อืม
โอ้ยแม่เมื่อกันกู80 บาทไม่เทียแล้วหาที่หนึ่งออกมา
อันนี้เด้อครับพี่น้อง FC อันนี้คือเลข ฝันของปูไล่เนาะครับ ปูเล่าฝัน